เขาพูดธรงกล่าว่าเทวดาฝ่ายมานมีหน้าที่ทดสอบตบะของมนุษย์ที่ปฏิบัติธรรมเขาจะโดนทดสอบคือมาทางตัวบุคคลไม่ได้แล้วไงลูกมาทางจิตแทนเวลาที่อาุศลเกิดถ้าเรากำหนดดับไม่ได้แม่ใช้วิธีสวดมนต์สวดมนต์ เพื่อไม่ให้ใจเราอะรับรับพลังที่ยุแย่เราบางครั้งก็ยุให้เราพอเธอแค่เนี้ยเยอะแล้วให้คนอื่นก็ทำบ้างมันจะให้เราขี้เกียจอ่ะบางทีเมือมันก็มาแบบในรูปของนิวร์จะส่วนใหญ่แล้ว นิวรณแม่ใช้วิธีการเดี๋ยวเราก็ตายแล้ววันนี้พอมีอะไรหยิบจับทำก็หาอะไรทำคือเพื่อให้เราได้มีกายเนะี่ยให้มันได้ทำประโยชน์เพื่อไม่ให้ติดสุขติดสงบเพ่อแม่กลัวการติดสุขติดสงบเวลาที่มีใครมีเรื่องอะไรมาแล้วมันจะไม่อยากคิดปิดเพราะไม่อยากคิดไม่อยากฟังมันก็บางที เสียเวลาปัญหามันเกิดมาแล้วเราก็ต้องมานั่งแก้ที่หลังใช่ไหมน,นั้นเลยพยายามที่จะไม่ให้ตัวเองติดสุขติดเพลินแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยแม่ก็ศึกษาข้อมูลว่าขนาดรมยี่สิบชั้นก็ยังมีพยามารอยู่ทุกชั้นโอ้โหมันไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยนะเอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ปรามาตหรือประมาทกับใครไม่ได้เลยเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะพลาดตอนไหนแต่สิ่งหนึ่งที่ รอดมาถึงวันนี้ได้แม่ถือว่าเป็นพ่อแม่ใช้หลักความอ่อนน้อมถ่อมตนคือบางทีก็แกล้งโมเอาไว้ก่อนคือเขาจะพูดอะไรกับบางทีเราอะรู้ทุกอย่างที่เขาพูดเนี่ยแต่เราก็รู้ว่าถ้าพูดไปมันจะปะทะกัน mm. ก็เลือกที่จะไม่พูดดีกว่าเพราะบางทีเขาก็หวังดีอยากบอกอยากอยากบอกอยากสอนอยากให้แต่ไม่ได้ถามเลยว่าเราอะ อยากได้ไหมเคยเจอไหมลูกมีพวกหวังดีอยากเยียดให้เรากินสิอร่อยนะไม่กินก็นั่งเฝ้าอยู่นั้นแหละคือหลายๆอย่างที่แม่โดนข่มขืนจิตใจที่ต้องรับโดยที่ไม่ได้อยากรับแต่แม่ก็ไม่ได้โทษเขานะเพราะแม่ก็ขำอะเอคดีนี้ยังมีอีกเนาะคดีนี้ยังไม่หมดเนาะเรายังต้องเจออยู่ ขอเข้ามาไปก็คือคดีไหนมันมาเราก็ขอพขามาคดีนั้นแหละเขาเรียกว่าตัดกรรมก็มคือการตัดใจอย่าโทษใครให้ยอมรับผลของมันมันก็จบแล้วแต่ถ้าเราไปเอะอะมันก็คือไปเกี่ยวกรรมไว้มันก็จะต้องไปเวียนกันมันก็จะมันจบไม่เลิกล่ะ